สีรถใหม่เบลล่า ราณี ความฮอตไม่มีตกเลยจริงๆ สำหรับนางเอกหน้าหวานอย่างเบลล่า ราณี ที่ใครๆก็ต้องอิจฉา Lucky in Game จากที่ได้รับกระแสดีจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็ทำเอางานเข้าล้นมือกันเลยทีเดียววินาทีนี้ก็ต้องยกให้สาวเบลล่าเขาล่ะ เพราะทำงานแทบทุกวันล่าสุดก็เรียกได้ว่าหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว เมื่อสาวเบลล่าได้ถอยรถหรูมาเป็นรางวัลให้กับชีวิต ซึ่งรถของเบลล่าคือ ปอร์เช่ รุ่น 718 เคแมน ผลิตในปี 2018 ที่มีราคาเฉียด 7 ล้านบาท ซึ่งงานนี้สาวเบลล่าไม่ได้ตั้งใจอยากโอ้อวดแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะเพื่อนรักขี้เล่นอย่างโม มนชนก เล่นทีเผลออยากแกล้งเอาเพื่อน แอบถ่ายวิดีโอมาแซวเพื่อน ขนาดกำลังจอดรถพอดีเลยเอารถของสาวเบลล่ามาให้ทุกคนได้เห็นกันว่าแล้วไปดูเลยจ้า